ในชั่วโมงที่ สอง กับผมดีเจบอมธนวนิกนะครับ แล้วก็ทักทายคุณผู้ชมที่ติดตามชมไลฟ์อยู่ทาง Facebook แล้วก็ Youtube ของ MET one oh seven ด้วยนะครับ อย่างที่บอมบอกไว้ตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วนะ ว่าวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ที่มาพร้อมกับซิงเกิลที่มีชื่อว่า Fallin' นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอต้อนรับ Raine Cloud
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ับ
ให้เข้าใกล้ไมค์ได้นิดนึง
ครับ โอเคครับ
อาจจะต้องสลับกันพูดหน่อยนะครับผมแต่ตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนเลยนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยนะครับเราอยู่ด้วยกันที่
ได้เลยครับ
MET one oh seven ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราต้อนรับ Raine Cloud
ใช่ครับครั้ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะให้แนะนำตัวกันทีละคนเลยครับ
แรกเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับเอ่อผมเนนะครับ
ครับสวัสดีครับผมตาวครับ
พวกเรา Raine Cloud ครับผม
โอเค Raine Cloud ทำไมถึงเป็น Raine Cloud
เอ่อทำไมถึงเป็น Raine Cloud ใช่ไหมครับเอ่อตอนแรกอะผมพยายามหาชื่อที่มันเป็นเหมือนตัวแทนของผมกับตาวครับก็เลยคิดว่ามันมีคำว่า Rain อยู่ที่ผมชอบซึ่งซึ่งมันจะเขียนแบบนี้เลย R A I N E
เออเพราะว่าไม่ได้สะกดว่า
แล้วก็
rain ที่แปลว่าฝนนะเป็น
ใช่ใช่
R A I N E
ใช่ครับแล้วก็ Cloud คือเหมือนมันคือ Raine Cloud เนตาวคำพ้องเสียงนิดนึงเล่นเล่นแอบเล่นเป็นกิมมิคบางอย่าง
คล้ายๆชื่อ
อ๋
แล้วก็
เล่นเราสองคน
ใช่แล้วด้วยความที่เพลงเราอะไรเงี้ยมันรู้สึกซึมๆเหมือนฝนตกดูเหงาๆก็เลยเอาชื่อ
อ
Raine Cloud นะครับมาเป็นชื่อวง
อ๋อ ก็คือจริงๆเป็นดูโอ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่ารู้จักกันมาคือเคยทำคือเคยเล่นดนตรีด้วยกันสมัยเรียน
ใช่ครับคือเป็นเพื่อนมหาลัยด้วยกันครับเคย
ใช่ครับ
ครับ
ทำวงด้วยกัน
อืม
แล้วก็เอ่อตอนเราเรียนจบเนาะเราก็เหมือนแยกย้ายกันไปวงวงเก่าครับแล้วก็ผมไปเรียนต่อตาวก็เริ่มทำงานอะไรเงี้ยแล้วช่วงโควิดพอดีผมรู้สึกว่าเอ่อผมอยากชวนตาวกลับมาทำเพลงก็เลยลองส่ง
อืม
demo ไปให้ตาวฟังซึ่งก็ตาวก็บอกเออเอาดิลองลองทำดูอะไรเงี้ยแล้วก็กลายมาเป็น
อืม
Raine Cloud จนทุกวันนี้เลยครับ
ถึงทุกวันนี้
ใช่ครับ
นะครับ แล้วตกปกติแล้วนะซิงเกิลที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะเป็นเพลงไทย แต่รอบนี้เป็นเพลงสากล ทำไมคราวนี้ถึงทำมาเป็นเพลงสากล
นั่นสิทำไม
เออทำไม
จริงๆก็คืออยากอยากพูดก่อนว่าคือ Raine Cloud ก่อนก่อนหน้าเนี้ครับก่อนก่อนที่จะเข้าค่าย
ครับ
Wafer Records คือมีเพลงสากลมาบ้างแล้ว
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากลองอยากลองได้ไวบ์ดนตรีแบบกลิ่นเก่าๆดูก็เลยทำเป็นสากลดูครับก็เลยอยากลองมาปล่อยกับค่ายเพราะเพลงนี้จะเป็นเพลงสากลที่ปล่อยกับ Wafer Records เป็นเพลงแรกเหมือนกันครับเป็นเพลงสากล
ครับผมซึ่งเพลงนี้มีชื่อว่า Fallin' คือเพลงที่บอมเปิดเป็น background อยู่ตอนนี้นะครับผมช่วยเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมถึงเลือกเป็น Fallin' ทำไมถึงเป็นเพลงนี้
อืมถ้าเอาจริงๆแล้วคือคือเพลงเนี้ยผมเป็นคนเริ่มเริ่มขึ้นดนตรีแล้วก็เริ่มแบบฮัมฮัมเนื้อร้องมั่วๆครับ
ครับ
ฮัมเนื้อร้องมั่วๆปุ๊บส่งไปให้เนคือเนจะเป็นคนแต่งเนื้อร้อง
อืม
แต่ว่าการฮัมนั้นน่ะมันมีคำว่า
Falling อยู่
falling อยู่คือฮัมมั่ว
อ๋อ
ใช่ คือผมด้วยปกติแล้วตามมันจะเหมือนทำเป็นภาษาเอเลี่ยนมาใช่ไหมครับแต่แต่ว่า
ๆอืม
ครับ
มันดันมีคำชัดคำหนึ่งในนั้นก็คือคำว่า falling
ทำยังไงอะภาษาเอเลี่ยนอะ
ลองไหม
เออเออ
ลองลองลองทำให้ฟังหน่อย
คือมันเป็นเหมือนเมโลดี้แบบ
อะไรเงี้ย
อ๋
ประมาณนี้
falling อะไรอย่างเงี้ย
อ และใช้จินตนาการของเน
ใช่ แล้วด้วยด้วย
ใช่
ในการแต่ง
ด้วยด้วยความที่เพลงของพวกเราอะ Raine Cloud ยังไม่เคยมีเพลงรักแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิด Raine Cloud มันเขียนเพลงที่มันดูแบบคลั่งรักมากๆอะมันจะหน้าตาแบบไหนแล้วประประจวบเหมาะกับตามันดันร้องคำว่า
อืม
falling มาในนั้นพอดีผมก็เลยเหมือนแบบยัดใส่เลย
อืม ครับผม อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นเพลงที่คลั่งรัก
ใช่ครับ
ความหมายของ Fallin' ในเนื้อเพลงคืออะไรแต่งมาอย่างไร
เอ่ ถ้าในท่อนฮุกเลยนะครับมันก็เหมือนพยายามอธิบายแบบการที่เราตกหลุมรักใครสักคนเนี่ยมันก็คงเหมือนกับดาวตกเลยเนาะแบบว่าตกแล้วมันตกเลยอะครับมันพุ่งลงมันไม่สามารถจะพุ่งสวนขึ้นมาอย่างนี้ได้
อื ม อืม
ใช่ครับก็ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น way นั้นดูแล้วก็พวกท่อนอื่นๆอะไรเงี้ยคือมันมันมันปลายเปิดนิดนึงครับอย่างตอนท่อนจบครับเราก็ไม่ได้บอกว่าเราตกหลุมรักขนาดนั้นหรือเปล่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเพลงนี้มันอาจจะเป็นแค่ moment หนึ่งที่เราฝันอยู่ก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับผม นี่คือความหมายของเพลง
ใช่ครับ
ครับผม แล้วพอทำออกมาแล้ว พอแบบเอาเพลงกับดนตรีมาประกอบกันแล้ว ความรู้สึกที่เราได้ฟังครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
เพลงกับดนตรีประกอบกันแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างไปด้วยกันได้ได้ดีเลยครับเพราะว่าคิดว่าดนตรีเหมือนเหมือนมีไวบ์ของความหวานหวานความรักอย่างนี้อยู่ก็ถ้าได้เนื้อเนเข้ามาเติมเต็มก็รู้สึกว่าเพลงนี้ชอบครับ
ชอบชอบใช่ไหม
ชอบเลยฮะ
นี่น่าชอบอยู่แล้วตัวเองแต่งใช่ไหม
ครับครับครับชอบครับ
ครับผม คือจริงๆแล้วอ่ะไปดูจากในข้อมูล เพลงนี้ก็เป็นแนว Dream Pop เหมือนกันหรือเปล่า
จะเรียกอย่างนั้นไหม
คือ
จริง
คือปกติแล้ว Raine Cloud ถ้าเปิดจำกัดความของของแนวดนตรีเราจำกัดความว่าเราเป็น Dream Pop ไหมฮะ หรือว่า
อืมจริงๆเหมือนที่คุยกับตาวตั้งแต่เริ่มทำเพลงแรกๆเราก็ไม่ได้มานั่งจำกัดความมัน
ๆใช่
อืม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 ว่าเป็นแนวไหนอะไรยังไง
ว่า อยาก ทำแนวไหนใช่แล้วเราเหมือนคิดเอ่อแนวดนตรีของเราเล่นๆขึ้นมาครับว่า
ครับ
boring pop อะไรเงี้ยซึ่ง
อืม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 
เป็นเหมือนแบบเพลงป๊อปน่าเบื่อเพลงป๊อปซึมๆเหมือนเป็นประชดประชันไปนิดหน่อยสนุกๆอะไรครับ
เออ
แบบส่งให้เพื่อนฟังแล้วเพื่อนเพื่อนชอบพูด
เออเพื่อนบอกว่าเพลงง่วงดีว่ะเพลงมันน่าเบื่อดีว่ะแล้วผมก็
อ๋อเหรอ
นี่น่าจะเป็นแนวเพลงได้เลยนะ
boring
boring pop เลย
ประชดประชดไปเลย
ประชดประชันนิดนึงซึ่ง pop จริงๆมันไม่ควรจะน่าเบื่อใช่ไหมครับ
ครับ
เป็น boring pop ซะเลย
ซึ่งจริงๆแล้วว่าเอาจริงๆแล้วนะ ดูจากเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอมา แล้วลองไปอ่านในคอมเมนต์ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ ว่าเหมือนแบบมันไม่ได้น่าเบื่ออย่างนั้น แต่ว่ามันเป็นเพลงที่มีความ good vibe อยู่ในนั้นนะบอมเห็นในหนึ่งในคอมเมนต์
อ่า
ตรงนั้น
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเราเราทำเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้รู้สึกเบื่อเพลงตัวเองหรอกเราเราแค่
เออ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 
เราชอบเพลงไวแบบนี้เราฟังเพลงกันแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็เลยทำออกมาแบบอยากให้ทุกคนได้ลองฟังเพลงประมาณนี้กันดูครับใช่
ครับผม แต่ในมิวสิกวิดีโอเนี่ยเนี่ยที่ถ้าเปิดใครชมไลฟ์อยู่น่าจะได้เห็นนะครับ จริงๆมีหลายคอมเมนต์นี่บอมก็เข้าไปเปิดดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะ แล้วก็ลองแบบไล่ดูคอมเมนต์ว่าเหมือนแบบเขาพูดอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาบอกว่าภาพสวยเพลงเพราะ
ครับเพลงเพราะ
ครับผม เอ็ม วี นี่ยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เอ็ม วี นี้ก็เอ่อเราได้คุณไอฝนนะครับที่เป็นนางเอก เอ็ม วี ครับแล้วก็เป็นเจ้าของห้องของห้องนี้ด้วย
เอาเหรอ
ใช่เขาเป็นเจ้าของห้องใช่ครับแล้วเขาก็เป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ทำคอนเทนต์ประมาณนี้
อ๋อ ครับ
เรารู้สึกว่าเอ่อ vibe ของคอนเทนต์เขาครับมันเหมาะกับเพลงนี้ดีก็เลยเหมือนคุยกับค่ายแล้วค่ายก็บอกว่าเออลองลองให้เขาแบบทำเป็น เอ็ม วี มาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็เหมือนมีทีม production มาช่วยถ่ายไปที่ห้องเขาแล้วก็ถ่ายออกมาให้มันดู mood มันดูเหมือนแบบเป็นไลฟ์สไตล์เขากำลังทำอาหารดื่มไวน์รดน้ำต้นไม้อะไรครับอยู่ในห้องเขาเฉยๆซึ่งเอ่อคือถ้า
อืม
เอ็ม วี จริงๆแล้วมันไม่ได้มีเนื้อเรื่องต้นและจบไงครับมันมันเป็นเหมือนกับให้ดูเป็น feel visualizer มากกว่าว่าแบบ
ไป
mood mood กับไวไปกับเพลงไปเรื่อยๆทั้งเพลงไงครับ
ครับผม โอเค แต่ว่าหลาย ๆ คนพูดนะว่าแบบภาพสวยจริง ๆ แล้วก็เหมือนแบบแสงเสริงสวย อะไรอย่างเงี้ยมันมันดูไปคล้องจองกับเพลง
ขอบคุณมากครับ อ่า
ของเรา นั่นก็คือ Falling นั่นเองนะครับ ถ้าถามถึงท่อนในเพลงล่ะ ให้แยกกันตอบ เนกับตาวชอบท่อนไหนในเพลง Falling
อืมผมขอคิดแป๊บนึงนะตาวมีเยอะเนี่ยมีท่อนที่ชอบ
บอกว่าชอบทั้งเพลงสรุป
You you give me this deep ocean eye ครับ
ครับผม ทำไมถึงเป็นท่อนนี้
ผมรู้สึกว่าแบบสายตาสายตาแบบเนื้อร้องที่เนเขียนมาครับคิดว่ารู้สึกว่าสายตาของผู้หญิงอ่ะมันจะทำให้ผมตกหลุมรักได้จริงๆสำหรับเนื้อร้องท่อนนี้ครับ
อ๋อ ครับ ก็คือเป็นแบบดวงตา Ocean Eye ถูกต้องไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับผม แล้วเนอะครับ
เอ่อของผมจะเป็นท่อนเหมือนเป็นท่อนจบนิดนึงครับมันจะมีเสียงคอรัสผู้หญิงร้องสวนขึ้นมาว่า Don't forget it's just a dream ครับมันเหมือนจะจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนบทสรุปของเพลงนี้ประมาณนึงแหละว่าแบบเอ่อบางทีอ่ะมนุษย์เรานะครับเวลาเวลาตกหลุมรักหรือมีความสุขมากๆมันอาจจะไอสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้คงอยู่ตลอดไปเนาะมันอาจจะ
อืม อืมอืมอืม
เหมือนเป็นการเตือนตัวเองเหมือนกันว่าเออบางทีมันอาจจะเป็นแค่ความฝันก็ได้หรือมันอาจจะเป็น moment moment หนึ่งที่มีความสุขมากๆแต่จริงๆแล้วไอ้สิ่งเนี้ย moment ของการตกหลุมรักมันจะไม่ได้อยู่ตลอดไปประมาณนั้นครับที่ผมชอบนะ
อ่า เป็นคนลึกซึ้งทั้งคู่เลยเนาะ เป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นแบบมีคนมีความแบบศิลปินน่ะ เหมือนแบบเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำหรืออะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความ deep บางอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเลยอยากจะรู้ว่าอาการตกหลุมรักของแต่ละคนอย่างเงี้ยมันเหมือนเพลง Falling ไหมอันนี้อาการตกหลุมรักตัวเองเป็นยังไง อย่างตาว
อืม ตกหลุมรักผมเหรอ
อาการเราเป็นไงสมมติเราตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง
น่าจะน่าจะเขินครับแบบไม่กล้ามองตาไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยเพราะค่อนข้างแบบขี้เขินพอสมควรครับส่วนตัว
อืม เป็นคนขี้อายเหรอ
นิดนึงครับน่าจะใช่นะ
แต่คนบอกว่าคนขี้อายเขามีเสน่ห์บางอย่าง มันทำให้คนเหมือนแบบอยากจะแบบค้นหาอะไรอย่างงี้
ฮะ <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> เขินจริงๆด้วยค่ะเป็นคนขี้เขินจริงๆด้วยและและเนอะครับอาการตกหลุมรักเป็นยังไง
เขินจริง
จริง
สำหรับเน
มันน่าจะคล้ายๆกันแต่ผมจะเป็น feel เหมือนทรงกว่าเดิมอะหมายถึงทำทรงเยอะขึ้นกว่าเดิมอาจจะกลายเป็นเหมือนแบบชอบแต่ยิ่งยิ่งไม่พูดอะไรเลยอะยิ่งเหมือนแบบอยู่ไกลๆอยู่ห่างๆไว้
เออ ไม่ไม่สนใจทำเป็นไม่สนใจทำเป็นเหมือนแบบสมมติอยู่ในห้องเดียวกันก็จะแบบกระดานสวยจัง
อ่าคือ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ประมาณนั้นครับประมาณนั้นดึงทรงหน่อย
ดึงทรงหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยอาพอเพลงเพลงนี้ออกมาแล้วเราเรารู้แล้วนะว่าชอบท่อนไหน ทีนี้เราเรารู้สึกยังไงแบบพอแบบมันมันมันถูกปล่อยออกมาเราคาดหวังยังไงกับอยากให้คนฟังรู้สึกอะไรกับการได้ฟังเพลงสากลเพลงนี้เนี่ย
อืมจริงๆส่วนตัวผมนะครับก็คิดว่าพอทำเป็นเพลงสากลนะก็เรียกว่าไงอะอยากให้มันอยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้แล้วก็รู้สึกรู้สึกดีไปกับเอ่อเหมือนที่พวกเรารู้สึกดีระหว่างที่ทำเพลงอะไรเงี้ยคิดว่า
ครับ ครับ
ใช่
จริงๆ message อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่คนแต่ละคนจะตีความว่าแบบเอ้ยมองมุมเพลงนี้ในรูปแบบของตัวเองเป็นแบบไหนอะไรแล้วแต่คนไปเลยก็ได้ครับ
ตีความ
ครับ
เนาะ
ครับเป็นคำตอบของทั้งคู่นะฮะอ่ะอยากให้ร้องเพลงให้ฟังนิดนึงได้ไหม
อ่ะเพลงนี้จริงๆตาวเป็นคนร้องครับ
ครับผม
ก็
ร้องให้ฟังนิดนึงนิดเดียวอะท่อนหนึ่งเบาๆอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวพอจบพอจบจากสัมภาษณ์เดี๋ยวบอมจะไปเปิดเพลงนี้ให้ฟัง
<laughs> คือคือเล่าก่อน อ่าโอเค
อยากฟังนิดนึงก่อนที่เราจะแบบบ๊ายบายกันแล้วให้ไปฟังเพลงครับ
อืมโอเค งั้นเอาเป็นเอาเป็นท่อนที่ผมชอบเลยแล้วกันนะฮะ
ครับอ่ะให้ก้าวใกล้มาอีกนิดนึงอ่ะ
You, you give me this deep ocean eyes I felt that's why
ประมาณนี้
ประมาณ
ประมาณ
แล้วก็ไปฟังต่อเองในในเพลงนี้ละกันนะครับ
นี้ครับ ในเพลงเต็ม
ฝากด้วยครับ
อยากอาฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังที่ติดตามฟังอยู่ตอนนี้รวมถึงที่ติดตามชมอยู่ด้วยครับผมเป็นตัวแทนสักคนหนึ่งอ่ะ
ครับก็ฝากเพลง Falling ของพวกเรา Raine Cloud นะครับก็เป็นเพลงสากลเพลงแรกที่ปล่อยกับค่าย Wafer Record ครับสามารถเข้าไปฟังได้ตามสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับแล้วก็ใน YouTube Wafer Record ครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากช่องทาง ไอ จี Social Media ทุกทุกแพลตฟอร์ม
อืม ครับมีอะไรบ้างบอกได้เลย
ของของวงครับ Rain at Rain Cloud Room ครับ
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 ชื่อเหมือนชื่อเหมือนกันหมดทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม
ครับ Rain นี่มี E ด้วยนะ
เรนมี E ด้วยครับ
มีด้วยครับ
ครับเหมือนกันทุกแพลตฟอร์ม
ใช่ครับ
นะครับ Rain Cloud
ใช่
Room ใช่ครับ
Room นะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากนะคร
ขอับคุณมากคร
บขอบคุณครับและตัอนนี้เราไปฟังเพลงนี้กัน
บ
Fallin' จาก Raine Cloud ครับ
ขอบคุณ